ลดิ s. <S ่งถล่มหมดเลยไฟดับแน่อ uh ุ huh. okay. uh ้ยฮะถนนซุดแล้วเนี่ยเยอะเลยเศรษฐกิจฟ้าไฟดับแน่เออมาตาเลยถนนซุดแล้วอุ้ยอุ้ยตายแล้วต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ยไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มวไปหมดเลยไปหมดเลยเฮ้ยรถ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 เฮ้ยรถถอยดิอ้ยเดงตวจะตายเฮ้ยเฮ้ยไปหมดเลยเฮ้ยตกนี้มันอะไนะตกตำรวจนะเอ้ยรถตำรวจตายแล้วคนคนไหนไม่ถอยวะเออ โอ้ยช่องทางออนไลน์เยี่ยโอ้ยโอ้ยไปตอนนี้ับโโสเข้าโโอ้ยหมดเลยอยอนครับโอ้ยวิโอ้ยโอยบเข้ามาได้ด้วยกโอ้ย้หลายจังหวัดสอา้ตอนนี้ในหลยพื้นที่โอ้ยน้ไหลไม่อยูด้วยมันจะไปเรื่อยเนี่ยเออเดี๋ยวเร่อ้นโอ้ ทีนี้พอแนวกั ăng, ้นน้ําแตกมวลน้ําจากแม่น้ําป่าสักกับได้พลักเข้ามาไหลท่วงชุมชนบ้านท้ามะกล้วยเ่านทงสติดตามนครับ้ยเนี่ยรถรถข้ามมจังจับตักไปเอเ้า้ามข้าเลยเนี่ยอ้้ย้ยอ้ยแล้วว่าแล้วหมดเดี๋ยวตึกตึ

Một, một, một. Đi lọt vào đây Đi à. thói, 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 thói. đi.